ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่นี้ถนนเส้น 348 นะครับ ถนนธนวิถี ตรงนี้เป็นแยกที่ไปตลาดโรงเกลือนะครับ 5 กิโลเนี่ย ไปตลาดโรงเกลือก็ไปด้านนู้นนะครับไปทางนู้นนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ที่มีจุดสังเกตเป็นเซเว่นนะครับ ก็จะมี ท่ารถนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรถตู้ บ่อวินมาบตาพุดระยองสอยดาวทัวร์นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ท่ารถตู้ไปหลายที่นะครับ รถตู้เกิดซับทัวร์ นะครับ ไป ศรีราชานะครับ ศรีราชาบิ๊กซีพัทยาใต้เฉลิมไทยก็เฉลิมไทยนี่หมายถึงตรงชลบุรีนะฮะ อยู่ด้านนู้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีไปบางนาสำโรงมบุรพาชลบุรี แล้วก็เป็นคิวรถบขสจะอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นจุด เชื่อมนะฮะ ส่วนตรงข้างหน้าเนี่ยรถเขียวๆไปตาพระยานะครับ แล้วตรงนี้ก็ไปโรงเกลือนะครับ จาก 5 กิโลไปตรงนี้ก็ไปตลาดโรงเกลือที่ขึ้นชื่อ นั่นเองครับผม นะครับ จุดนี้เป็นแยกสำคัญนะครับ ตรงนี้จะมีข้างในนี้จะมี ที่พักนะครับ เป็นที่พัก ราคาประหยัดนะครับประมาณ 10-12 ดอลนะครับ ฝรั่งก็มาพักคือ ก็ประมาณ 280 บาท 400 บาทครับผมนะฮะอยู่ข้างในเนี้ยฮะแถวๆเนี้ยม็อบโฮเทล กับโฮมสวีทอารันโฮมสวีทอะไรเงี้ยครับ ลองเดินเข้าไปดูได้ ถ้าเกิดใคร จะมาพักนะครับ ฝั่งนู้นตรงนู้นจะเป็นโรงแรมเมอร์เมดนะครับ อันนั้นผมไม่ทราบราคาน่าจะสูงขึ้นมา นี่ก็เป็นรถสอยดาวทัวร์นะครับกรุงเทพตลาดโรงเกลือ ตรงนี้เป็นจุด ชุมทางสำคัญนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้ขึ้นรถ จากตรงตลาดโรงเกลือ แต่อยากจะมาต่อรถตรงนี้ก็สามารถต่อรถได้บขส.มีรถไป สุวรรณภูมิด้วยนะครับ เพราะว่าฝรั่งหลายคนเขาออกจากเขมรแล้วอยากจะกลับ ไปขึ้น สุวรรณภูมิก็ไปประเทศเขาเลยนะครับ ไปขึ้นเครื่องเลย ก็เป็นข้อมูลการเดินทางใน พื้นที่ของอรัญประเทศโรงเกลือนะครับผมเก็บมาฝากกันมีรถผ่านมาพอดี อันนี้เป็นรถ โรงเกลืออรัญประเทศฉะเชิงเทรานะครับ เป็นรถป.2 นะครับ อันนี้ถ้าเกิดไปแค่ฉะเชิงเทรานะฮะ หรือจะนั่งรถคันนี้เราไปต่อฉะเชิงเทราก็ได้ฉะเชิงเทราต่อเข้ากรุงเทพเนี่ย รถจะเป็นพวกรถตู้นะครับรถบขส.รถใหญ่ไม่ค่อยมีนะฮะ เก็บข้อมูลมาฝากครับ ตรงนี้ก็มีวินมอเตอร์ไซค์มีตุ๊กๆ2แถว แล้วก็มี2แถว15 บาทไปตลาดโรงเกลือก็ขึ้นจากตรงนี้ครับผม สวัสดีครับ